คุณเคยได้ยินไหมคะ เวลาตกดึกทุกอย่างในหมู่บ้านเงียบสงัด เหลือแค่เสียงลมหายใจตัวเอง แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ท้ายซอย บ้านที่ไม่มีใครอยู่ แต่ทุกคืนกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็ก หลายคนพูดว่าเสียงนั้นดังมาจากชั้นสองของบ้าน ทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดสนิทและไม่มีใครอาศัย บางคืน เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังชวนใครสักคนให้เข้าไปเล่นด้วย ชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นคนเดียว โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน เพราะมีคนเล่าว่า ถ้าเผลอหยุดฟังเสียงหัวเราะนี้นานเกินไป คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า มาเล่นด้วยกันไหม บางคืนก็มีเด็กๆในหมู่บ้านหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ทุกครั้งที่ตามหา พวกเขามักถูกพบว่ากำลังยืนจ้องมองบ้านร้างหลังนั้น ตาไม่กระพริบ และแม้จะช่วยกลับมาได้ แต่ในดวงตาของพวกเขายังเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ คำถามคือ เสียงหัวเราะในบ้านหลังนี้ มันเป็นเพียงเสียงของอดีต หรือเป็นคำเชื้อเชิญจากบางสิ่งที่ยังคงเฝ้ารอ คืนนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กในบ้านร้าง อย่าเพิ่งหันไปมองเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะไม่ได้เห็นแค่ความว่างเปล่า แต่อาจจะได้เจอดวงตาคู่หนึ่ง ที่กำลังยิ้มรอคุณอยู่ในความมืด